เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับ RagnarokLandverse ครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนฟังครับว่ามีอยู่สองรายการครับณล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาใหม่หนึ่งก็คือเรื่องของระบบ land ครับ land สำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับก็คือเซิร์ฟ Freya นั่นเองครับซึ่งเป็นเซิร์ฟใหม่แล้วก็จะประกาศขาย land นะครับหนึ่งร้อย land นะครับสำหรับสุลต่านหลายๆท่านนะครับที่กำลังจับจองอยู่นะและก็เขาเนี่ยก็จะทำการเปิดขายนะครับในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ครับผมโอ้โหใครที่มีทุนหนาๆนะครับเตรียมไว้เลยนะเพราะว่า land เนี่ยมีอะไรค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังครับว่าระบบ land เนี่ยถ้าคนซื้อแล้วได้อะไรคนขายแล้วได้อะไรคนเช่าแล้วได้อะไรครับเอาล่ะต่อมานะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบแฟนของ ro Landverse นะครับค่อนข้างที่จะพอใจมากๆครับกับระบบเทรดเหรียญใหม่ล่าสุดนะครับเราสามารถเทรดเหรียญตัว ION นะครับได้ผ่านระบบบ block chain แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้า Maxion ก็ได้ณปัจจุบันนะครับโอเคมีอะไรเปลี่ยนแปลงในวันนี้เดี๋ยวพูดให้กับเพื่อนฟังทั้งหมดครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Topup นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเรามาพูดกันถึงในส่วนของระบบ land กันก่อนละกันนะครับผมในส่วนของระบบ land เนี่ยถ้าเราดูนะครับในตัว land เนี่ยมีขายอยู่หนึ่งร้อย land นะสำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับเซิร์ฟ Freya นะครับประโยชน์นะครับของเจ้าบ้านเนี่ยจะได้อะไรนะครับหนึ่งก็คือนะครับเราสามารถนะครับสร้างบ้านให้คนอื่นเนี่ยคือมาเช่า land NFT ได้นั่นเองครับสองนะครับก็คือสามารถเช่าบ้านให้กับตัวละครผู้เล่นนะครับหนึ่งคนและรับโทเค็น Adamantine นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยจะสามารถอัปเกรดที่ดินนะครับเพื่อที่จะเพิ่มขีดจำกัดความสามารถของผู้เช่าในอนาคตได้นั่นเองครับคือหมายความว่าเราสามารถเพิ่มนะครับจำนวนว่าบ้านเราเนี่ยมีจะให้คนเช่านะครับได้กี่คนอะไรแบบนี้ครับและจะได้รับผลประโยชน์ก็คือในส่วนของอดัมนะครับแร่อดัมนะก็จะได้รับกลับมาให้กับเจ้าของบ้านนั่นเองครับแล้วก็นะครับในส่วนของรับเตียงฟรีครับผมในบ้านเช่านะเพื่อที่จะเพิ่มค่า stamina เพราะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับคนเล่นเนี่ย stamina เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับและสามารถนะครับปรับแต่งบ้านนะครับได้นะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับใน เอ็น พี ซี NFT เนี่ยสามารถปรับแต่งได้ในบ้านนะครับว่าจะให้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับสำหรับคนมีบ้านเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟหนึ่งนะแต่เซิร์ฟใหม่เนี่ยใครที่อยากยังไม่มีนะครับอยากจะไปลองก็ลองได้นะสิทธิประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถเข้าบ้านนะครับ สามารถเข้าบ้านในที่ดินของตัวเองได้นะเออก็จะได้ buff ต่างๆในบ้านนะครับและสามารถใช้ เอ็น พี ซี ทั้งหมดนะครับเออเอาเรื่องอยู่นะแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับของผู้เช่านะสมมติว่าเราเป็นผู้เล่นเนี่ยเราไปเช่านะครับคือจะได้อะไรนะครับหากตัวละครของเราเนี่ยนะครับไปนอนเตียงนะในในตัวของบ้านนะครับเราจะได้รับค่า stamina นะครับสามร้อย ฟรีมาสามร้อยเลยนะครับเออต่อวันเลยนะในการนอนนะครับเราสามารถเดินไปยังบ้านใดที่เราเช่าในเกมก็ได้นะครับสำหรับผู้เช่านะโดยเราต้องใช้นะครับใช้อะไรบ้างก็คือใช้หนังสือนะครับหนังสือคู่มือ Landverse ที่เขาให้มาตั้งแต่แรกๆที่เราเล่นนั่นแหละครับโดยเราก็ต้องกดเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า land นะครับเราเข้าไปในโหมด land นะก็สามารถไปใน บ้านนะครับในใน land ต่างๆที่เราเช่าได้นะโดยไม่แบบว่าไม่ไม่จำเป็นต้องไปไปเดินเองนะครับกดที่นี่เลยแล้วมันก็จะเข้าไปใน land เลยนะครับอัตโนมัติเลยนะเอาเรื่องอยู่นะครับในตัวแทนจำหน่าย เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ในบ้านเนี่ยก็จะมีแบบว่าเราสามารถซื้อของได้นะเออเห็นไหมเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปนะครับเรากดเข้าไป General แล้วก็สามารถซื้อของต่างๆในแบบในบ้านได้นะครับจะมี เอ็น พี ซี ให้กับเราอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับพวกเลือด buff อะไรก็มีขายให้เราหมดนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน warp นะครับฟังก์ชัน warp เนี่ยเราสามารถ teleport นะครับไปยังไปยัง field ต่างๆในแผนที่ที่เราอยู่ได้นะครับเออสมมุติว่าครับอ่าเราเข้ามานะเราก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับนี่เห็นไหม area นะครับนี่กดเข้ามาบ้านได้แล้วก็สามารถ warp ไปที่หมู่บ้านต่างๆได้นั่นเองครับอันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับในการแบบว่าที่เราอยากจะเช่าบ้านนะครับหรือเรามีบ้านเองเราก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นกล่องนะครับเป็น store ให้กับเราด้วยนะเนี่ยเอาไว้ใช้เก็บของนะครับก็เหมือนเหมือนกับกาฟ้านะครับก็คล้ายๆกันนะเราก็สามารถเก็บของไว้ในที่แบบ store บ้านได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ buff อาหารนะครับนี่ก็จะมี buff อาหารให้กับเราด้วยนะเราต้องกดเอาทุกวันนะครับนี่เราจะได้ buff เยอะจัดเลยนะดูดิโอ้โหเวลา war เนี่ยใครมีบ้านนะครับหรือเราเช่าบ้านอยู่นะก็ไปหานะครับกด buff เอานะก็สามารถโอ้โหดู buff ดิมันค่อนข้างเยอะนะครับมีอะไรบ้างนะ ว่าจะเป็น strength นะครับบวกสิบ สามสิบนาทีเนี่ยโอ้โหมันเยอะเกินนะครับ buff นะคือใครได้บ้านเนี่ยแบบหรือใครเช่าบ้านนะครับได้ buff เยอะจัดเลยนะครับเออเอาเรื่องอยู่นะเราเข้ามาดูใน block chain นะครับซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าเราสามารถนะครับ swap เหรียญได้เลยนะตอนนี้ก็คือเราสามารถขายเหรียญ ION เนี่ยเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่เรานะครับที่เราอยากจะขายนะสมมติว่าเราขายของในเกมเราได้ ION มาแล้วเราอยากจะขายนะครับเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่เรานะครับสามารถทำได้โดยเรานะครับต้องเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ Arken นะครับ Arken เนี่ยก็คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับถ้าใครยังไม่มีนะเราสามารถเข้ามาตรงนี้ครับและเราสามารถดูได้นะครับเราอยากจะเทรดหรืออยากจะซื้อเหรียญ ION นะครับถ้าเราดูในตัวของ block chain Arken นะครับมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วที่ให้จะให้เราเล่นนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Limit Order นะครับเราสามารถไปตั้ง Limit Stop Loss ได้นะครับก็เหมือนเว็บเทรดต่างๆนั่นแหละครับแต่ว่าเราสามารถเทรดนะครับในส่วนของตัว ION ได้นะปัจจุบันนะถามว่ามันใช้ง่ายไหมผมว่ามันก็ ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากนะแต่ว่าปัญหาก็คือมันเป็น chain ใหม่นะเราต้องแบบปรับตัวใหม่หน่อยนะครับระบบอะไรมันก็จะช้าหน่อยเพราะว่าระบบเนี่ยถามว่ามันไวไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไวอะไรเบอร์วังนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่านะครับเราอยากจะเทรดเหรียญนะครับสำหรับ ION นะสามารถไปเอา contract นะครับของ ION ได้นะครับจากเว็บของอ่า Maxion นะเราก็เอามาวางตรงนี้ได้นะครับถ้าเราอยากจะหานะนี่วางตรงนี้นะครับอ่ะมันก็จะมีให้กับเรานะครับเห็นไหมมันจะเป็น ION นะครับ บี เอส ซี นะเราก็สามารถ add ได้นะครับนี่ add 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 เข้ามาเลยนะครับถ้าเราอยากจะ add เนี่ยเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่โทเค็นเข้าไปนะแล้วก็ approve นะครับเข้าไปนะนี่ approve นะครับเพื่อที่จะให้เว็บไซต์เนี่ยมันรู้นะครับว่า ION เนี่ยมันอยู่นี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็ติ๊กดาวไว้เป็นรายการโปรดได้นะครับแต่ตอนนี้นะระบบแบบว่าขึ้นกระดานเทรดนี่ยังไม่มานะครับอ่ะตอนนี้มันก็ยังโหลดอยู่นะแสดงว่านะครับระบบยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับตอนนี้คือระบบยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคือปกติแล้วนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเส้นกราฟเทรดใช่ไหมแต่นี่ยังไม่เห็นนะครับอ่าสงสัยทางตัวเว็บเกมของ Ragnarok Landverse เนี่ยยังไม่ปล่อยให้เราเทรดนะครับแต่ให้เราแค่ swap ได้เฉยๆนะครับนะประมาณนั้นนะครับนี่เห็นไหมโอเคครับผมก็ได้ทำการอัปเดตให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ Ragnarok Landverse ณปัจจุบันนะตอนนี้ถามว่ายังหารายได้ได้หรือไม่นะครับก็ปกติครับผมตอนนี้คึกคักนะครับพอสมควรนะสำหรับเซิร์ฟใหม่เนี่ยคึกคักเลยเพราะว่าขุดแร่แบบคูณสองนะครับณปัจจุบันนะตอนนี้ผมทั้งสองเซิร์ฟนะครับผมก็ขุดแร่อย่างเดียวเลยครับเอาจริงๆเนี่ยผมขุดแร่อย่างเดียวเลยผมไม่ได้แบบสนใจเรื่องของการขายของแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเทรดของออกหมดทั้งตัวเลยนะครับของอะไรที่สำคัญนะครับในการทำตัวละครเนี่ยผมเทรดออกหมดเลยนะเพราะว่าผมเทนะครับเอาจริงๆแล้วผมเทอุปกรณ์ทั้งหมดในตัวออกเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกแบบ fail นะครับเพราะว่าผมซื้อของก็ค่อนข้างแพงนะครับซื้อของค่อนข้างแพงผมตามเรื่องสองครั้งแต่ไม่ได้รับของนะครับซึ่งผมขาดทุนเลยนะตอนนั้นคือผมขาดทุนเยอะมากและตอนนี้ผมก็หารายได้จากตัวเกมนะครับแล้วก็ไปเทขายเทขายปกตินะครับก็ยังสามารถหารายได้ได้ปกติณปัจจุบันนะ ก็เทขายเทอ่าผมก็ไปทำของนะครับทำของเพื่อที่จะเอาทุนตรงที่เสียไปตรงนั้นเนี่ยคืนนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะเพราะว่าผมไป fail ก่อนนะครับในส่วนของซื้อของในตลาดแล้วไม่ได้รับของนะครับผมก็พยายามตามสองทีแล้วแต่ทีมงานไม่รู้ครับผมว่าทำงานกันยังไงนะครับผมก็ไม่ได้ดราม่าอะไรกับเกมนะครับแล้วแต่นะอันนี้คือความผิดพลาด ของผมเองที่ผมตัดสินใจซื้อแต่ไม่ได้รับของนะครับไม่ได้โทษทีมงานนะแต่ทีมงานคือทำงานแบบ คือทำงานแล้วไม่รับผิดชอบนะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะผมก็เลยเทของทั้งหมดในตัวนะครับออกทั้งหมดเลยและตอนนี้หน้าล่าสุดผมขุดอย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจอะไรแล้วผมขุดอย่างเดียวนะในการสร้างรายได้ของ Ragnarok Landverse ครับผมโอเคฝากไว้แค่นี้ครับ